รีวิวทุทุทุเรียน ทุเรียนหมอนทอง ซื้อมาสามสิบต้นเหลือเจ็ดต้นยังลงบ่ทันเบิดเทื่อฝนตก ฝนตกบ่เซาจักเทื่อต้นใหญ่เด้พี่น้องสามร้อยห้าสิบซื้อมา รอดตายแล้วล่ะทุเรียนหมอนทองกิ่งกระโดง กิ่งข่างเอาไปลงเบิดแล้วเหลือแต่ต้นงามๆกิ่งกระโดงเดี๋ยวคลิปหน้าสิถ่ายอยู่ในสวนให้เบิ่งเด้อค่ะ